Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เรามาออกกำลังกายเป็นวันแรกนะคะ นี่วิ่งชิคๆไปเลยค่ะ นี่เตะไก่ไปเลย นี่ขวางทางดีนะคนกำลังจะผอม Yes นี่ลีลาก็เด็ดด้วยนะนี่ วิ่งรอบสองรอบก็มาสะบัดแขนสะบัดขากันค่ะ นี่นี่นี่โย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 เฮ้ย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 นี่ตื่นขึ้นมาอีผัวตัวดีก็ยังไม่ตื่นนอนเลยนะคะ อีผัวตัวดีของอีฉัน นี่ดิฉันก็อาบน้ำแล้วก็มานั่งแต่งหน้าชิคๆอะค่ะ สวยสวยเก๋ๆนี่สวยแบบอ้วนๆก็ได้นะที่จริงอะ อืมไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่นี่โบกไปโบกไปโบกไปโบกยาวไปค่ะ นี่กันแดดผสมรองพื้นนะคะ นี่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 กลัวไม่สวยค่ะ กลัวไม่ปังค่ะกลัวไม่จึ้งค่ะ ไปเลยไปเลย นี่นะคะแล้วก็มาฉาบหน้ากันเลยค่ะ นี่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 เป็นไงคะ นี่ ดิฉันสวยไหมคะคุณผู้ชม นี่นี่ นี่ ปัดไปก่อนเดียวอ่อนเอง ปัดไป นี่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 เป็นไง จึงไหมคะ นี่ แล้วเราก็มานั่งม้วนผมกันนะคะ ม้วนผมไปเลย นี่ นี่สวยจึงไหมคะ นี่ไง finish look ของฉัน สวยปัง สวยมากแม่ สวย นี่เติมความหวานก่อนนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ แยกย้ายไปทำงานค่ะ
Wow.
และนี่คือลุคของฉันในวันนี้ ว้าว <laughs>
<laughs>